หลายคนมักจะคิดว่าประชาธิปไตยเป็นเรื่องของโลกสมัยใหม่ เป็นหลักการสำคัญของประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วแนวคิดนี้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว ในดินแดนที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์และนักรบ อย่างยุคกรีกโบราณ แล้วมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง มาหาคำตอบกันค่ะ ย้อนกลับไปดูบริบทของกรีกโบราณกันก่อนนะคะ ยุคนั้นกรีกไม่ได้เป็นประเทศเดียว แต่เป็นกลุ่มของนครรัฐอิสระ ที่แต่ละเมืองมีรูปแบบการปกครองของตัวเอง บางเมืองเป็นแบบกษัตริย์ บางเมืองเป็นแบบคณาธิปไตย หรือกลุ่มชนชั้นสูงปกครอง และแน่นอนว่ามีความแตกต่างและความตึงเครียดทางสังคมค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในนครรัฐเอเธน ที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะ ตอนนั้นชนชั้นสูงมีอำนาจมาก ส่วนคนธรรมดาทั่วไป รวมถึงชาวนาก็มักจะถูกกดขี่และมีหนี้สินท่วมตัว จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่นำไปสู่ประชาธิปไตย ชนวนสำคัญเริ่มมาจากความไม่เท่าเทียมทางสังคมที่สะสมมานานในเอเธน โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินที่ทำให้ชาวนาจำนวนมากต้องตกเป็นทาสหรือต้องอพยพออกนอกเมือง ความเหลื่อมล้ำนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง และนำไปสู่ความขัดแย้งที่อาจจะก่อให้เกิดการปฏิวัติได้เลยค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายทางนครรัฐเอเธน จึงมอบอำนาจให้โซลอน ซึ่งเป็นนักปฏิรูปผู้ชาญฉลาดในปี 594 ปีก่อนคริสตกาล ตอนนั้นโซลอนเริ่มปฏิรูปโดยการยกเลิกหนี้สินทั้งหมด ปลดปล่อยทาสที่เป็นผลมาจากหนี้ และที่สำคัญคือ เปิดโอกาสให้พลเมืองทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยแบ่งชนชั้นตามความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่ชาติกำเนิด ขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการแบ่งชนชั้นดั้งเดิมนะคะ ในยุคแรกเริ่มของนครรัฐเอเธน สิทธิและสถานะทางสังคมมักถูกกำหนดโดยชาติกำเนิด หรือสายเลือดที่เกิดมา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดในตระกูลขุนนาง ก็จะมีอำนาจและอภิสิทธิ์มากกว่าคนทั่วไปโดยปริยาย แต่เมื่อโซลอนได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงกฎนี้ เขาได้ยกเลิกหนี้สินทั้งหมด ปลดปล่อยทาสที่เกิดจากปัญหาหนี้สิน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เปิดโอกาสให้พลเมืองทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมือง โดยแบ่งชนชั้นตามความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่ชาติกำเนิดอีกต่อไป นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดในตระกูลแบบไหน หากมีฐานะร่ำรวย หรือมีความมั่งคั่ง ก็จะมีสิทธิ์และโอกาสในการแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการปกครองนครรัฐได้ ถือเป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทำให้ผู้ที่มีความสามารถแต่ไม่ได้มาจากตระกูลสูงส่ง ก็สามารถก้าวขึ้นมามีบทบาทได้ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นรากฐานสำคัญที่ปูทางไปสู่ระบอบประชาธิปไตยในเอเธน ในที่สุดก็พัฒนาเป็นระบบที่ทำให้พลเมืองทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงอย่างเท่าเทียมกัน ต่อมาในช่วง 508 ปีก่อนคริสตกาล ก็มีนักปฏิรูปอย่างไคลทินิสที่ได้วางรากฐานประชาธิปไตยให้มั่นคงยิ่งขึ้น โดยการจัดตั้งสภา 500 คน ที่มาจากการเลือกตั้ง และให้พลเมืองทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงในสภาประชาชน ไม่ว่าจะรวยหรือจน นี่คือการปูทางสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ปกครองโดยประชาชนอย่างแท้จริง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้เอเธนกลายเป็นนครรัฐแห่งแรกของโลก ที่มีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย แม้ว่าประชาธิปไตยของเอเธนจะยังคงจำกัดสิทธิ์เฉพาะพลเมืองชายที่เป็นอิสระเท่านั้น ไม่รวมผู้หญิง ทาส และชาวต่างชาติ แต่ก็ถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดทางการปกครองที่ยิ่งใหญ่มาก มันสร้างรากฐานให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบกฎหมาย และการตัดสินใจที่สำคัญของบ้านเมืองได้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่แพร่หลายและเป็นแรงบันดาลใจให้กับระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกในเวลาต่อมา ถ้าจะสรุปนะคะ ประชาธิปไตยไม่ได้เกิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืน และไม่ได้เริ่มต้นจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเกิดจากการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม และการปฏิรูปอย่างค่อยเป็นค่อยไปในกรีกโบราณ แนวคิดนี้ยังคงพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ คุณคิดว่าประชาธิปไตยในปัจจุบันแตกต่างจากประชาธิปไตยในกรีกโบราณมากน้อยแค่ไหนคะ ลองแชร์ความคิดเห็นมาได้ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ